ฮัลโหลเอาละครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนใครผมพี่เปอร์นะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง GGEZISREAL อีกครั้งนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็เป็น EP 2 ต่อจาก EP แรกที่เราอยู่ที่เกาะตรงนู้นนะครับเกาะป่าเกาะลิงซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นเกาะโจรสลัด แล้วก็มี quest นั้นผมมารับ quest เลยดีกว่า จะบทเลือก quest มี quest อะไรบ้างเนี่ยมี pirate โจรสลัด brute แล้วก็เชฟ ไม่ถึงอะไรเชฟทำอาหารเหรอแต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะสู้ได้กับโจรสลัดใช่ไหมโอเคใช่เลยเลเวล30มา นั่นใช่ไหมโจรสลัดโอ้โหยืนถือดาบกันด้วย แหม ขึ้นชื่อว่าโจรสลัดก็ต้องมีดาบอะเนาะมาเลยพี่ผมไม่กลัวหรอกมาดิมาดิมาดิ โจรสลัดก็โจรสลัดแล้วไงใครกลัวน้องมาดิมาดิเออ ชน แล้วกระทืบไง เป็นไง โอ้โห level up กันเลยทีเดียว ตอนนี้ผมว่าผมอัพดาบเอาดีกว่า ไม่ได้อัพดาบเลย เฮ้ยโจรสลัดเขาถือดาบเราก็ต้องดวลดาบสิเรามีดาบด้วยกันนะเราต้องดวลดาบมาดิ มาดิ ไม่ค่อยจะเข้าเลยโอ้ยฟันก็แรงใช้ได้เลยนี่นะ ไม่เข้าเลยไอ้แม่ย้อยใช้หมัดเหมือนเดิมเนี่ยดีแล้ว มัน ฟันมันแทบไม่ค่อยเข้าเลย ใช้หมัดเหมือนเดิมแบบดีแล้ว จากการให้ตัว8ตัว ก็ ทำเพื่อกันต่อครับให้ครบ8ตัว แบบนี้ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้เราดีนะ ต้องแรงนะมาเราเยอะแต่ว่าจ้างมีอะไรของกูเลย ผมได้อยู่สองดาวได้ขอได้สองดาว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 อยู่ ได้สอง โอเคได้มาเฉยแม่บอกจะทำดาบตอนหนักจะตายไง ไม่โอ้โหดาบเราหมด ไม่นานไม่นานก็จะได้ได้ได้สองดาวไม่ไม่กว่าไม่ โอเคจบ quest ได้2เลเวลเอามาอัพดาบครับอย่าอัพดาบบ้างไม่ ดาบเบาเบา ดาบผมเบาเบา แม่บอกจะเป็นนักดาบสุดท้ายก็เอาหมัดเข้าไปต่อยอยู่ดี อยากจะเป็นนักดาบแต่ได้เป็นนักมวยเป็นไง เอ้ย อะไร drop อะ Obtained leather ได้หนังเหรอ หนังเอามาทำอะไรอะ แล้วพวกนี้มันเอาหนังมาจากไหนอะ ไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไง หนัง leather ตอนนี้ผม ใน item ผมมี ดาบคาตานะ มีหนัง แล้วก็มีเชอร์รี่ ลูกเชอร์รี่สีแดง ไม่รู้เหมือนกันเอามาทำอะไร แต่ตอนนี้ผมก็ต้องฟาร์มไปก่อน
A few moments later.
โอเค โอ้โห ได้2เลเวลเลย ฟาร์มดีนะเนี่ย โอเคครับ ก็ ฟาร์มกันต่อไปครับนี่อะไรไม่ออกก็ฟาร์มกันต่อไป ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 21,000 แล้ว 21,000 ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเอาไปใช้อะไรจังหวะนี้ก็เก็บไปก่อนฮะ ไม่รู้จะใช้อะไรก็เก็บไปก่อน ฟาร์มกันไปก่อน จนกว่าจะมีเรื่องให้ได้ใช้ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ skill 2ของดาบคาตานะแล้ว คือ skill Air Slash น่าจะเป็นคลื่นดาบใช่ไหมตามชื่อมัน โอเค เป็นคลื่นดาบจริงด้วย โอเค ถือว่า หน้าตาดีเลยหน้าตาดี ถือว่าโอเค จะได้มี skill ในการโจมตีระยะไกลบ้าง เพราะว่า skill หมัดผมคือ skill ระยะใกล้หมดเลยนะ skill หมัดผมเป็น skill ระยะใกล้หมดเลย ถ้า skill Z skill X เนี่ยเป็น skill ระยะใกล้หมดเลย ส่วนดาบคาตานะเนี่ย skill Z มันก็กึ่งๆระยะใกล้นะ มันเป็นการพุ่งเข้าไป ดังนั้น skill 2ที่เป็น skill ระยะไกลก็น่าจะโอเคอยู่ ขออัพดาบบ้างผมอยากเป็นนักดาบอ่ะ สวิง เท่เลยเท่เลย ตอนนี้ มีทั้งหมด4 skill แล้วนะครับผมมีหมัด2 skill แล้วก็ดาบ2 skill เป็นไงล่ะ แล้ว quest ต่อไป quest Brute ต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ โอเค40ผมขอจัดการอีกสักหนึ่ง quest ก่อนต่อแล้วกัน เป็นไงล่ะ เป็นไง ตอนนี้ดาบต้องดวลกันนะครับ ต้อง เอาดาบมาดวลกัน อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ใช้หมัดทั้งที่หมัดผมมันแรงกว่าเหตุผลก็คือใช้หมัดมันเท่ครับแต่ใช้ดาบมันเบียวนั่นเองนะผมมันเบียวดีผมเลยใช้ดาบเพราะมันโคตรจะเบียวเลย โอเค ตอนนี้ผมเลเวล 46 แล้ว อัพดาบเลย ผมสามารถรับ quest ต่อไปได้แล้วก็คือที่ NPC ตัวเดิม quest Brute เลเวล 40 จากการ Brute 8 ตัว โอเคครับ ไม่มีปัญหา นี่อะไรเนี่ย Sword Dealer of the West คนขายดาบจากตะวันตกเหรอ ไหนขอดูสิ โอ้ ลองเลือกดูสิ เผื่อนายสนใจจะซื้อ ไหนดูสิ มีอะไรบ้าง มีอะไรเนี่ย Dual Katana สองดาบ เชฟ น่าจะเท่น่าดูแล้วก็อะไรเนี่ย Iron Mace กระบองเหล็กเหรอ สองดาบมันเท่กว่าเยอะ อ่ะฮะ ชื่อสองดาบ ดาบคู่ เออ ต้องดาบคู่สิแม่คำอธิบายก็คือใช้ ดาบสองอันในการต่อสู้ แล้วก็จะมี skill ใหม่ โอเค ราคา 12,000 บาท ซื้อเลยครับผม อ้าว มาแล้ว ผมจะได้กลายเป็นนักดาบสองดาบแบบนี้ นี่ เป็นไง โคตรเท่ โคตรเบียว โอเค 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 มันฟันเร็ว โอเค มันฟันเร็ว ไอ้ยะ อย่างเท่ อย่างเบียว ไหนดูสิ มี skill หนึ่ง skill หนึ่งคืออะไรอุ้ย อู้ โห โหเป็นการแบบ ฟันขึ้นลมออกไปแบบ ฟันขึ้นลมออกไปแบบโคตรเท่ นั่นใช่ Brute ไหม ใช่ Brute ปะเนี่ย เดี๋ยวพี่ Brute โอเคใช่ Brute จริงด้วยเลเวล45โอ้โหถือกระบอง มาดิพี่ไม่กลัวได้เอาดาบใหม่แล้วไม่กลัว มาดิได้ดาบใหม่แล้วไม่กลัว โอ้โหกลิ้งกลิ้งกลิ้งโอ้ มาดิมาดิได้ดาบใหม่แล้วไม่กลัวมาดิ ได้ดาบใหม่แล้วมีแรงฮึกเหิม มาดิมาดิได้ดาบใหม่แล้วไม่กลัวได้ดาบใหม่แล้วฮึกเหิมอุ้ย มันทุบพื้น โอ้โห หลายกาดมาดิไม่กลัวหรอกมาดิ เป็นไงล่ะ มาดิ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 ฮะเป็นไงล่ะอุ้ย โอ้โหมันทุบพื้น โอ้โหไอ้นี่ เริ่มแล้วเริ่มมีความสามารถแล้วไอ้นี่เริ่มมีฝีมือ ไอ้ก่อนหน้านี้แสดงว่าไม่ค่อยมีฝีมือไอ้นี่น่าจะมีฝีมือพอสมควร อุ้ยตีก็แรงเหลือเกิน มาดิชิง โคตรเท่ เท่จริงๆค่าเสร็จ เป็นไง อ่ะ เอาติด <laughs> อย่างนี้ก็สบายสิติดอย่างนี้ ฟันเลย อย่างนี้ก็สบายสิ <laughs> ติดแล้วตีไม่โดน <laughs> ฮึดชวิง เป็นไงล่ะโอ้โหท่านี้ ตึง ตึงจริงๆมาดิมาดิ ดาบคมพายุไอ้น้องขอตั้งชื่อว่าดาบคมพายุแล้วกัน ไอ้ skill ก่อนหน้านี้ไอ้ skill 2ของดาบคาตานะ ผมตั้งชื่อว่าดาบผ่าวายุอันนี้ขอตั้งชื่อเป็นดาบคมพายุเป็นไงล่ะ อ่ะ โอ้โห ทะลุเข้าไปในบ้านเลยมาดิมาสู้กันในบ้านก็ได้นะไม่กลัวนะ ดาบคมพายุเป็นไงล่ะ ดาบคมพายุเป็นไงล่ะเอาติดอีกนี่ก็สนุกสินี่เนี่ย โอ้มีชั้น2ด้วยขอไปดูหน่อยสิอุ้ยกล่องสมบัติโอ้โหสีทองซะด้วย ได้ตังค์เอาล่ะพี่มาเลยมาเลยมาเลยมาดิดาบคมพายุเป็นไงล่ะ ตีลังกาไปเลยดิ คว่ำเลยดิเจอดาบคมพายุเข้าไป ดาบคมพายุเป็นไงล่ะ แม่ เท่จริงๆ
2,000 years later.
เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มมาจนตอนนี้ดาบคู่ผมมี mastery ถึง 30ไปเรียบร้อยซึ่งผมก็ได้ skill ใหม่ด้วยก็คือ skill X Tornado นั่นเองนะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่า skill X Tornado ก็คือ โอเคมันคือการฟัน หมุนรอบตัวเป็นทอร์นาโดถือว่าแจมถือว่าแจมดังนั้นฟาร์มกันต่อครับผมเฮ้ย สวัสดีครับพี่ เป็นอะไรอ่ะเฮ้ย ผมปีศาจเหรอถ้าผมปีศาจมาเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยสวัสดีครับพี่ เฮ้ย เฮ้ยผมปีศาจผมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหต้องขอบคุณพี่ชายคนนั้นมากเลยนะครับวันนี้เขาให้ผมปีศาจผมแต่ว่า ผมยังไม่อยากกินเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดกินผมจะลงน้ำไม่ได้อ่ะน่าจะเป็นผลปีศาจทรายใช่ไหมแต่ว่าผมยังไม่อยากกินอ่ะผมเก็บไว้ก่อนได้ไหม store นี่คือเก็บใช่ไหมโอเคเก็บได้ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ผมยังไม่อยากกินตอนเนี้ยผมอยากเป็นนักดาบก่อนผมยังไม่อยากเป็นผู้ใช้พลัง งั้นผมฟาร์มต่อเลยโอเคตอนนี้ผมเลเวล55แล้ว ผมน่าจะสามารถรับ quest ต่อไปได้แล้วไปที่ NPC ตัวเดิมใช่ NPC ตัวเดิม มาครับ quest ต่อไปเชฟผมต้องจัดการเชฟเหรอเชฟกระทะเหล็กเนี่ยนะโอเคแต่มันคือภารกิจอะเนาะผมก็ต้องจัดการเขาอะโอเคผมต้องจัดการเขาใช่ไหมไหนสิเฮ้ยนี่ใช่หรือเปล่า นี่ไง เชฟกระทะเหล็ก โอเคนะครับผมเขายืนอยู่นี้ผมต้องทำการจัดการเชฟกระทะเหล็กมาเลยพี่มาเลยมาดิมาดิโอ้โหตีแรงจังเลยอ่ะ มาดิมาดิไม่ตีแรงจังเลยอ่ะ โห มันก็ตีแรงมากมาดิแหม่โอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยมันมีพลังโอ้โหมันมีพลัง โอ้โหไอเชฟกระทะเหล็กตัวนี้ไม่ธรรมดาไอเชฟกระทะเหล็กไม่ธรรมดา โอ้โหพี่ What the โอเค เชฟกระทะเหล็กค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยดังนั้นผมต้องสู้แบบมีสติโอเคผมต้องสู้แบบมีสติโอ้โห แถมเขามีพลังด้วยอ่ะเขามีพลังอะไรอ่ะโอ้โห เขามีพลังแบบหมุนหมุนหมุนอะไรสักอย่างไม่รู้แต่เขามีพลัง เฮ้ยไม่ใช่เขาทำอะไรอ่ะเหมือนดังอุ้ยดังปองแปงปองแปงมาดิถอยก่อน เลือดเยอะ damage ก็แรงมาสิมาดิเชฟกระทะเหล็กโอ้ โอเคครับผมแตกอีกแล้วดังนั้นผมก็ต้องกลับมาเกิดใหม่แล้วก็ทำการจัดการเข้าต่อแหมผมจะแกร่งจริงผมไม่ได้จะมันได้มาเชฟกระทะเหล็กเขาแกร่งจริงมาสิเสียงปองแปงปองแปงของจริงไม่รู้ โอ้โห เกินพี่ก็เกินไป พี่ก็เกินไปนะบางทีอ่ะ เข้าใจแหละว่าพี่เก่งแต่พี่ก็เกินไปไหม โอ้โห เชฟกระทะเหล็กเขาโหดจริงครับสมแล้วครับที่ได้รับรางวัล เชฟกระทะเหล็กมาเลยพี่ แหมเชฟกระทะเหล็กสมแล้วที่ได้รับรางวัลเก่งจริงๆนอกจากทำอาหารแล้วยังสู้เก่งอีกแหมไม่รู้ไปเอาความสามารถเยอะแยะมาจากไหน skill เดียวโล่หายไปเป็น โล่หายไปเกือบแตก แรงไปไหนเนี่ย โอ้ยจะตายสักทีไหมเนี่ยเพื่อนโอ้กว่าจะตาย โอ้โห กว่าจะตาย damage ก็แรงแรงแรงเลือขนาดนะมันอึดก็อึดนะแถมเหมือนผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าหรือว่าบางทีผมเหมือนจะฟันมันไม่เข้าในบางครั้งเลยนะ โอเคตอนนี้ผมเลเวล60เป็นที่เรียบร้อยผมไปเกาะต่อไปได้หรือยังโอเคไปเกาะต่อไปได้แล้วอยู่ทางนู่นอีก200กว่าเมตรนู่น แต่ว่าก่อนจะไปเกาะต่อไปผมอยากจะ rematch ล้างตากับเจ้าเชฟกระทะเหล็กคนนั้นซะหน่อย ดูสิเขาอยู่ไหมโอเคมาพอดีเลย เดี๋ยวผมอยากล้างตากับ เชฟกระทะเหล็กหน่อยมาพี่มาเลยไอเชฟกระทะเหล็กมา นั่นแหละมันเหมือนกัน damage ได้ไงก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน ถอยถอย จะเอาไหมจะเอาไหม มันเอาจริงด้วย แค่ฟันธรรมดาก็โคตรแรงแล้ว มันเป็นไงล่ะชน เนี่ยมันดังป้องแป้งป้องแป้งอ่ะ นั่นคืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว มา ปึ๊บ อือหือเป็นไงล่ะไม่โดน ผมต้องสู้แบบมีสติอ่ะ พี่ฮัลโหลพี่ อยู่ข้างในใช่ไหม ผมไม่ได้อยู่ข้างในอยู่ข้างหลัง มาดิ อือหืออือหือ ถอยก่อน มาสิ มือโดนไหมโดนอยู่ กูจะมาถึงเว้ย กระทืบ โอ้โห ปาดทีเดียวเลือดหายอะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรครับเนี่ยปาดทีเลือดหาย โอ้โห ถึงแม้ผมจะเลเวล60มากกว่ามันแล้วแต่ผมก็ยังสู้มันไม่ค่อยได้ว่ะมันโหด มันโหดจริงไอเชฟกระทะเหล็กเนี่ยแต่ผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้วมาสิคุณเชฟกระทะเหล็กโอ้โห skill อะไรของมันอีกเนี่ย เจ็ดมาเลือดแดงแล้ว งั้นล่ะโดนตอนนี้แลกกันไปเลยมาดิยืนแลกกันไหมอะ เดี๋ยวถอยก่อน ยืนแลกมาดิ ตอนนี้ผมจะยืนแลกกับมันละมา ตายสักทีโอ้โหอึดจังเลยตีก็แรงแรงครับคุณพี่ตอนนี้ผมไปเกาะต่อไปแล้วแต่ว่าผมจบคลิปก่อน <laughs> เหนื่อยละเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP 2 ของ Blox Fruits เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็หากชอบมากๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ